นี่ก็อยู่กับเกม My Dragon Tycoon วันนี้เราจะมาดูอะไรอัปเดตมาใหม่ มั่ง อันนี้จะเป็น โซนใหม่ โซนเก่ายังไม่อัปเดต น่าจะรออัปเดตหน้าแล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นแต่ละโซน มีบอสแน่ เราอย่าเพิ่งตีบอสเลยดีกว่า เรามาดู กันดีกว่า อืม ก็ทำสวยนะเนี่ยเฮ้แต่ตัวละครน่ารักอยู่ อันนี้เป็นเพจจุดสุ่ม ของ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอโค้ดเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ เออผมไม่ใจดีกว่าโอเค อันนี้ก็โซน พี วี พี อืม ก็ดีอยู่นะ เวทตันอยู่ที่ร้อยเหมือนเดิม น่าจะให้ฟาร์มบอสแล้วก็ฟาร์มเพชรซื้อของตกแต่งแน่ๆเลย โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ ลาก่อน บ๊ายบาย